หลับความหลับ
เอาขุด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  ขุดเลิกๆนะเออ หนึ่งดอกพี่น้อง
โอ้ยฮอดหัก
กองไว้กองไว้ก่อน
ฮอดเงาฮอดเงา
เออ เออเออกองไว้กองไว้กองไว้บ่เคยพอเทียได้พี่น้องนี่
ก็เห็น
สวัสดีพี่น้อง ยุพี่ครับยุพี่ กำลังบูหาทางออกอยู่ครับพี่น้อง กระตาเสียม หาทางออกยากพี่น้อง ป้าบอระบือหกกระดอกกระเดีย หกครับหกพี่น้องไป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  สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับ มื้อนี้เบ้าเปลูกอีสานพาพี่พาน้องเขาป่ามาหาเห็ดคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้มื้อใดก็หาอยู่หากินหาแต่เห็ดนั่นแหละครับพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเห็ดออกเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มานำกันสามคนแหละพี่น้อง อีกสองคนก็พุ่นล่ะครับหาอยู่ทางพุ่นมื้อนี้ฝนตกครับพี่น้องคนบ่ค่อยเข้าโคกปานใดครับ เข้ามาก็โอ้ยเปียกหมดแล้วครับพี่น้องกางเกงบูบูปลาเปียกหมดแล้วครับพี่น้องสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศเด้อครับว่าเป็นจังได ไปพี่น้องไปหาเห็ดนำกันเลยครับผม พี่น้องครับ ตอนนี้บ่าวเป้มาพ้อเห็ดปวกพี่น้อง ขุดไว้แล้วเด้พี่น้อง เอิ้น เอิ้นเอาตามาใส่น้ำเด้ <laughs> เอิ้นเอาตามาใส่น้ำครับพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นพุ่นพุ่นพี่น้อง บ่ปากบ่เว้าดอกพี่น้องบ่ปากบ่เว้าบ่ปากบ่เว้า มื้อนี้มานำกันสามคนมีแต่พี่น้องเจ้าของ อันอันนี้ที่ขุดแล้วเด้พี่น้องนี่ อันนี้พี่น้อง อี ติ๋มไอ้มามามาขุดให้บ่าวเป้เร็ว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  เอาพี่น้องพี่น้องเบิ่ง บ่บอกเด้ออยู่ป่าใดเพราะว่าพวกผมมาทางบ่อระบือมื้อนี้ มาไกลคัก ที่แรกว่าสิมาบ้านโคกกลางแล้วบัดนี้เผอิญเพิ่นว่าคนมาเก็บหลายก็เลยบ่พากันมาก็เลยมาบ่อระบือ แต่จุดจุดจุดบอกป่าบ่ได้พี่น้องเป็นความลับ
หลับความหลับ
เอาขุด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  ขุดเลิกๆนะเออ หนึ่งดอกพี่น้อง
โอ้ยฮอดหัก
กองไว้กองไว้ก่อน
ฮอดเงาฮอดเงา
เออ เออเออกองไว้กองไว้กองไว้บ่เคยพอเทียได้พี่น้องนี่
ก็เห็น
ไปไปขุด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 เลิกลงเลิกแรงเนี่ย เออ อืมขุดลงจะสั่นนะแม่ ไป ถ้าได้เกิดเกิดค่าเกิดแน่เนาะ
เป็นหมู่ด้วยแหละ
อันนี้ก็ขุดบ่ได้ขาดสู
มันหักเพชรมันขุดบ่ลง
เออหากเพกมันหลาย ข่อยย่างมาว่าหั่นข่อยก็ได้สองดอกแหมนั่นนั่น <coughs> ข่อยย่างมาว่าหั่นข่อยก็ได้สองดอก
ก็สิขาวอากลากอยู่เนาะ
ท้องหลัง
อือหือ
ป่าบอระบือนี่ออกดีเนาะ ออกคักออกแน่เนาะป่าบอระบือแหมเฮาเฮามาครั้งแรกเฮาก็โชคดีเนาะป่าบอระบือนี่
ต้องบอกปลาก็สิ
ก็บ่อยู่บอระบือแหมเพิ่นสิฮู้ติว่าป่าใด <laughs> เพิ่นสิฮู้นำอยู่ติว่าป่าใดเฮาบ่บอกป่าก็แล้วกัน
พี่น้องติ <laughs> พี่น้องแมว
เออพี่น้อง อันนี้มา มามาอันบ้านพี่น้องก็เลยเพิ่นบอกว่าทางนี้ออกก็เลยลองกันมาซื่อๆก็เฮาก็โชคดีโชคหมานเนาะเฮามาเฮาก็พ้อเลยฝนตกพร้อมนั่นแหละพี่น้อง
โอ้มันนั่นนั่นเนาะมันนั่น ฝนตกใส่แล้วมันอันนั้นแหมมันนั่น
เน่าตินั่น
ตัดใส่
มันมันติด
ฝนตก
ไปไฟเน่าแล้วนะ
นั่นเด้ดอกน้อยมันก็มีเออ
มันคืองามแต่พี่น้องติ
มันสิเน่าตินี่มันโดนน้ำแม่นบ่
บ่บ่มันฝนตก
มันถึกฝน
อ๋อฝนนี่ถูกฝนเนาะ
พออีกจักหมู่มึงเด้เนาะจังซี่ พี่น้อง
มันคือคักขึ้นแหน่แท้
เจตาบาเปีย
เอาเอา
เอาพี่น้องเอาเลี้ยงให้แหน่
พี่น้องเอา
เอาเลี้ยงให้พี่ให้น้องเบิ่งนำ ป๊าดพี่น้องเต็มตาเลยมื้อนี้คักแน่บ่พี่น้อง
เอาอีกจักหมู่มันพี่น้องติ
เดี๋ยวไปเบิ่งหมู่นี่ก่อน
พี่น้องเอางามคักพี่น้องเอ้ย พี่น้องพี่น้อง
งามบ่ครับพุ่นดอกหนึ่งเหยียบแล้วเหยียบ
งามคักพี่น้องแมวเอ้ย
พี่น้องเบิ่งนะเบิ่งล่ะ
ไปเข้าไปปล่อยจักหมู่
พุ่นพุ่นดอกหนึงแหมไปขุดให้แหน่พุ่นแหม
บ่แม่นเห็ดท่า
อ้าวเห็ดท่าว่ะโอ้ยพี่น้องพุ่นอันนี้ก็เต็มตาแล้วพี่น้อง โอ้ไปไปหมานหมานหมานพี่น้องไปหาต่อครับหาต่อ
ไปอีกจักหมู่ก่อนติ
ไอ้จักหมู่ก่อน นี่บรรยากาศพี่น้อง เปียกคักเปียกแน่อยู่ดอกครับพี่น้องนี่นี่ป่า บูป่าเขามาแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มาทางพุ่นล่ะครับบอระบือ มื้อนี้เปลี่ยนป่าเด้พี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าเห็ดปวกเห็ดไข่ออกหลายก็เลยพากันมานี่แหละ ป่าหกอยู่ครับมาทางบอระบือพี่น้อง ก็มากันพากันมาไกลเติบอยู่ครับไกลก็ป่าเก่าอยู่ ไปพี่น้องหาไปเรื่อยๆครับ พี่น้องครับ ย่างมายุบมาพ่อโพ้นเนาะครับก็มาพ่อเห็ดเผิงขมนะครับผม มันกำลังออกพี่น้อง เดี๋ยวไปใส่ตาไปก่อนเดี๋ยวสิตัดขายอยู่เด้อพี่น้องที่ไปตัดขายอยู่ทางออกแล้วครับช่วงนี้เก็บเก็บเก็บใส่กระตาไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมีดมันน้ำมีดยุดรถพี่น้อง พี่ครับ อีกสองดอกอยู่ทางพี่พี่น้อง เกิดดีดอก เอซี่ดอกมาโพดนี่ ที่มีอีกบ่บุ ค่อยๆเก็บไปล่ะพี่น้องเฮามาป่า มื้อนี้บ่ได้ นั่นไปไปมาป่าใหม่มื้อนี้ ไปพี่น้องหากันเรื่อยๆครับ พี่น้องครับ
จริตเนาะ แต่ว่าย่านก็ไป
มาพ้อเห็ดเผิ่งดอกบักงามเลยพี่น้องเบิ่งนะปังล่ะ
แต่มีคนนั่นขับรถให้ข่อยวะ
พี่พี่น้องงามคักบ่ นี่ครับย่างมาบูปลาเพกมากกับมาพ้อเห็ดเผิ่งพี่น้องเด้แหงพ่อแค่ดอกเดียวนะครับนี่ มีดอกเดียว โอ้ เกือบเน่าพี่น้อง เกือบเน่า นี่ครับ มาเจอเห็ดแดงหนึ่งดอก โอ้ย ขออนุญาต <laughs> แบ่งกันเด้อ ขี่ก็คือ แบ่งกันเด้อ อันนี้ขอซะ พี่น้องครับ ยางมาบูพวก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 มาก็มาเจอนี่เดี๋ยวให้พี่หน่อยน้องมึงนะก่อน เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนี่กันเด้อ นี่ครับพอสองดอก แต่เห็ดปวกมันก็บ่ค่อยงามปานใดดอกพี่น้องเพราะว่ามันโดนฝนเนาะ เกือบว่ายชน <laughs>
โอ้ยดอก
ว่าไปยังวางไว้ก่อน
มัน ฟู
มันกันในจอแล้วเนาะ
อืม
เออมัน
มันถือฝน
ถึกฝนแล้วก็ต้องทำใจแหละ เห็ดถึกฝนก็จังซี่แหละ สิมันงามคือบ่เห็ดบ่ถึกฝนเฮ็ดจังไดเนาะ มันก็เปียกมันชื้นเนาะ มีแต่ปลา บ่ระเบิดนี่เพิ่นบ่มาไต่ติเหรอ นี่ครับ ทางพี่อีกดอกหนึ่ง หามุมให้พี่ให้น้องถ่ายเบิ่งน้ำก่อนเด้อ นี่ครับผมดอกหนึ่งอ่ะ เอาใส่กระตาไป เอานี่ ขุดเลย แค่นี้ดอกนี้น่าจะขุดง่าย พูนพี่น้องเอ้ย พี่น้องครับ โชคหมานครับพี่น้องยางมาว่างหันครับพี่น้อง พี่น้องเห็นยังบ่ครับนี่ นี่ครับ เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ดอกใหญ่ๆพี่น้องเบิ่ง บ่เคยพอเห็ดไข่ใหญ่เสียเทีย อึ๊บ สับขา เชื่อนี่น้ำพี่น้องให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำก่อนพุ่น พี่น้องนี่ดอกหนึ่งวางไว้นี่ก่อนเนาะ นี่ครับวางไว้นี่ก่อน พี่พี่น้องดอกที่สอง ดอกที่สองอยู่นี่ครับดอกที่สองดอกที่สามอยู่นี่ครับ นี่ครับ ดอกที่สอง นี่ดอกที่สามพี่น้อง ดอกที่สามพี่น้อง โอ้ยเพียเบิ่ง พี่น้องครับนี่ดอกสุดท้าย ดอกที่สี่พี่น้องนี่ครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ นี่ครับ ดอกที่สี่พี่น้องงามบ่หาข้าวอยู่เด้อพี่น้อง คุณครับโอ้ไปหาต่อพี่น้องมื้อนี้หมานคักหมานคัก พี่น้องครับ ย่างมาอีกจักหน่อย หลังจากที่ได้เห็ดไข่ไปแล้วนะครับพี่น้องโอ้บายชนเหรอ พ่อเห็ดดินสองดอกครับพี่น้อง สามดอกแล้วแต่ว่า เน่าดอกนึง มันเห็ดดินถือฝนพี่น้อง เบิ่งนะเปียงเห็ดดินถือฝนก็บ่ค่อยงามปานใดดอกครับ โอ้ยยุงก็กัดหู พี่น้องนี่ไปเรื่อยๆพี่น้อง ก็มาพ้อเห็ดปวกอยู่เด้อครับ อึบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบาเปะเขาบ่ได้ เอาขุดให้พี่น้องเบิ่งนะสาวกุ้ง
เด้อพี่น้อง
นั่งได้บ่
เห็ดปวกเด้อพี่น้อง
<laughs> อ้วนหลายอ่ะ เอองัดเลิกๆให้มันได้นั่นนำ ปาดพี่พี่น้อง โอ้ยสุดยอด นี่พี่น้องเห็ดไข่ มาพี่มาพี่ โอ้ยมาเจอเห็ดดินครับ <coughs> หนึ่งดอกอยู่กลางถนนเลยพี่น้องเออนี่ไง นี่ครับพี่น้องว่าพอเห็ดไข่ ไข่น้อยดอกหนึ่งพี่น้องครับ นี่ครับผมดอกปังแง่ดอกพี่น้องอยู่ดอกเดียว นี่อยู่ดอกเดียวเลยพี่น้องเบิ้ง เห็ดไข่ครับเห็ดไข่ พี่น้องครับนี่มามา ถ้าพี่มาน้องเอาเบิ้งเห็ดอันเห็ดตะไคร้อยู่โพนพี่น้อง โพนธรรมชาติไหมพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเอาเลย
เฮ็ดเด้อพี่น้อง
เห็ดตะไคร้ตี
เห็ดตะไคร้
เออ โชว์พี่โชว์น้องเบิ่งน้ำเนี้ย พุ่นพี่น้องเบิ่งหน้าคนเห็ดน้ำนี่คนหาหน้าอ้วนก็เถียวเห็ดไข่พุ่น ไป พี่น้องครับนี่บ่าวเปียยางมากกับมาพอเห็ดไข่ โอ้ยดอกงามงามดอกขาเงี้ยไง มีน้ำพร้อมพี่น้องเบิ่งนะเบิ่งเลยครับโอ้ยสวยสวยสวย เอา
พี่ขุดเด้อพี่น้องบัด
โอ้ย เดี๋ยวขุดได้บ่เธอ มันปลาเพกชัดๆเด้นี่ ปลาเพกชัดๆเลยเด้นี่ โคกบรบือปลาเพกหลายคักแท้ติ๋ม มันบ่คือโคกบ้านหนองกางโคกเนาะ
โคก
บ้านหนองกางโคกก็ว่าปลาเพกหลายอยู่บ่หนาปานนี้เด้ บัดบรบือหนากว่าเฮาบ่เคยมาบรบือเที่ยเนาะ
บ่เคยมาจากเถีย
เอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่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 ง ไปไป พี่น้อง ใส่ละ เบิ่งเห็ดไข่กำลังเกิดพี่น้องตูนโตอูตีอีอยู่พี่น้องไปเอาไหมเถอะ มันก็ออกดอกเดียวคือเถอะบ่มีพี่มีน้องเลยติ
เอาพี่น้อง
โอ้ยสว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 ย โอ้ยมาพ้อเห็ดดินอยู่กลางป่าพี่น้องโอ้ย ดอกใหญ่อยู่แต่มันเห็ดโดนฝนเนาะ เบิ่ง นี่ครับผม อย่างมากกับมาพ้อ เห็ดดินดอกงามสำเห็ดดอกเห็ดไข่รถพี่น้องเบิ่ง เอ้ยพูนพูนพูนดอกใหญ่คักดอกนี่ พี่น้องเอ้ย พี่น้องครับอยู่ ในป่ามาพ้อเห็ดแดงดอกเดียว นี่กำลังงามอยู่ครับสวยครับ พี่น้องครับอย่างมากก็จะมันงามกระดอกกระเดียเบิ้งพี่น้อง เห็ดไข่ในเปียงล่ะ เบิ้งครับพี่ขาบักใหญ่ อึบ น้ำกระหงเห็ดไข่ นี่ โอ้ดอกงามครับพี่น้องดอกงามครับเบิ้ง พี่น้องครับบาวเปียขุดเอาเห็ดปวกกันเด้อครับ มาพ้อเห็ดปวกอีกแล้ว มื้อนี้หมานแต่เห็ดปวก โอ้ยนี่พี่น้อง นี่ครับหมานหมานหมานอยู่พี่น้อง พี่น้องครับผม มาพ้อเห็ดปวก โอ้ย ว่ากันเด้อพี่น้อง มือหนึ่งขุดมือหนึ่งท้ายนะพี่น้อง นี่ครับโอ้ย นี่ครับ นี่ครับยางมาเรื่อยๆพี่น้อง เป้าเปมาพ้อเห็ดแดง นี่ครับเห็ดแดงดอกงามครับพี่น้อง แล้วก็อยู่ข้างๆเห็ดแดง สิเป็นเห็ดเผิงนี่ครับ นี่ครับผม เป็นเห็ดเผิงนะพี่น้องได้สองดอกครับงามครับเป็นหยังพี่น้อง นี่ครับมาพ้อเห็ดเผิง คือดอกหน่อยเถอะบุ <laughs> ดอกกระชิวริวอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง ดอกที่สอง พี่ดอกหนึ่ง โอ้ย เก็บยากแต่ดอกนี่ นี่พี่น้องกำลัง สามดอกพี่น้อง พี่น้องก็พ้อเห็ดแดงดอกบางงาม พูดนะพี่น้อง โอ้ขางามครับพี่น้องสวยสวยสวยพี่น้องครับโชคหมานบ่ครับพี่น้องเข้ามาพอเห็ดตะไคร้พอดีนี่โอ้ยอึบนี่
โอ้ดอกนี้ตัว
โชคดีครับอยู่เนาะกำลังงามน้องมาตั้งเฮียงกระต่ายเจินเทินอยู่นี่พี่น้องเอามาเอาเห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้พี่น้องเบิ่งหน้าเปียงละเอาบานเถิงๆอยู่พุ่นเสียมมา พุ่นงามครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งขาบางใหญ่เอ้ยไปไปพี่น้องไปหาต่อไปครับพี่น้องครับเราเปมาพอเห็ดอันนี้นะครับเห็ดปวกเดี๋ยวขุดครับพี่น้องขาเงี้ยวๆดีพี่น้องเห็ดปวกมันนี่นี่ครับโอ้ดอกสวยครับพี่น้องเห็ดหน้าขาวครับดอกงามพี่น้องดอกนี้พี่น้องครับมาพอเห็ดปวกดอกหนึ่งอยู่นี่แหละนี่ครับนี่พี่น้องดอกงามอยู่ครับผมพี่น้องย่างมามาพอเห็ดไข่ขาวเทะเลอยู่ครับนี่รู้สึกว่าจะมีสองดอกนะครับที่ครับมีดอกหน่อยนะพี่น้องงามบ่พี่น้องพี่พี่โอ้ยสวยอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวตัดขาเพิ่นออกกันครับมือหนึ่งทายมือหนึ่งหาเอาพี่น้องแค่นี้แหละครับพี่น้องครับเปิงมาว่าเปลี่ยนมาพอเห็ดไข่อยู่ในเงาไม้อึบพุ่นพี่น้องเห็นบ่ดอกปังงามเลยครับพุ่นตับเอาซะพี่น้องนี่ครับได้แล้วครับพี่น้องครับอันนี้บ่าวเปก็สี่โมงแลงแล้วเนาะครับพี่น้องบ่าวเปก็ว่าสิพากันเมียแล้วล่ะครับมาหาแต่เช้าแล้วเป็นจังไดก็ขอบคุณพี่น้องเด้อครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวเปลูกอีสานขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้บ่าวเปนำเด้อครับขอบคุณหลายๆนะครับที่พี่น้องมีความสุขในการเบิ่งคลิปชมเห็นนะครับเดี๋ยวจังไดก็คลิปหน้าบ่าวเปสิเฮ็ดหยังก็ฝากพี่น้องให้กำลังใจบ่าวเปในเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ